สวัสดีครับวันนี้นะครับผมสิมาใส่แรงงานเด็กหน่อยนะครับผม ขนทรายนะครับผมผสมปูนนะ อ่านะครับผมเด็กน้อย ผมชื่ออะไรครับ
ตุ๊กตา
ผมชื่ออะไรครับ
ตุ๊กตา
ชื่อกัปตัน สวัสดีครับ
น้องนัทครับ
น้องอะไรครับ
น้องนัทครับ
น้องอะไรครับเสื้อขาวน้องอะไรครับ น้องนัทใช่ไหมครับผมชื่ออะไรครับ
น้องกัปตัน
น้องกัปตันทำงานอะไรครับวันนี้อ่าใช้แรงงานเด็กเหรอครับเออ อ่ากำลังพากันขนทรายใช่ไหมครับผมผสมปูน ไปไปไป อ่าไปเลยโอ้ยแข็งแรงเว้ย น้องตันทำอะไรครับ คนปูนบ่ เอาเอาเฮ็ดเฮ็ด เก่งแฮวอ่ะ
นักบะ
อืม
นัก
ทรายเอาทรายมาใส่อีกคู่หนึ่งแล้ว
ใจ
เอาใส่รถเข็นมาเด้อ
บะ
ไอ้หน่อยโพดเอามาใส่อีก
รักไปตัดใจมาก
เข็นรถเข็นไปตักแล้วเด้อ คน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 เออ
เฮ้ย
ไป ตักทรายตักทราย ตักทรายเร็วๆเอาหลายๆเด้อหลายๆเด้อ อ่าขนทรายขนทรายเอาตักใส่น้องตัน หยุดมือนี่ อ่ามามา โอ้ใช้แรงงานเด็กขนทรายผสมปูนมามามา โอ้ รถอย่างวะโอ้ยซนเลยนี่อ้าวจอดจอด จอดโอ้ความแล้วอันนี้โอ้ย <laughs> อ่า อ่าอ่าไปเอาไม้เอาไม้ ไปเลย ไปตักมาให้มันเต็มเด้อ อ่าตักใส่ตักใส่ เออคุณนะ